ทุกคนผมปอนะครับก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็คลิปที่จะได้รับชมกันต่อไปนี้นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสตรีมสดย้อนหลังเท่านั้นถ้าใครอยากรับชมความสนุกและพูดคุยกันแบบเรียลไทม์สามารถเข้ามารับชมกันได้ผ่านทางเว็บไซต์ twitch dot tv slash PangPoundPuan เวลาหนึ่งทุ่มตรงของทุกวันนะฮะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมกันเยอะๆนะครับ
โอ้โหแล้วดูด่าน สองฝั่ง เล่นยากอยู่เนี่ย กินลายา โอ้ย เตะไม้ฟรีเลยหนุ่ม มันยากแล้วเนี่ยโอ้ย ปวดหัววะ รุนแตกละ บักอีกตัวกรู ตัวกรูบรักอีก ดูบักไอเนี้ย ตัวแสงเนี่ย แสงเหลืองๆเนี่ย เอาไปแผลหนึ่งหนุ่มน้อย อุ้ยดูดิช็อตนี้แม่งไม่โดนเฉยเลยงงว่ะ ช็อตนี้แม่งน่าจะโดนเฉยไม่โดน เอ้ยไม่โดนเฉย ถือแป๊บนึง กลัวจะเล่นไม่ดีนะดิไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก พี่ต้องลองซื้อ ถ้าซื้อมันจะลองไม่ได้ดิ ใช่ไหม โอ้ยลำบากว่ะ คอมโบเกิน เมเทพ แอล ที เล่นยังไงวะเนี่ยผม ถามจริง โอ้โหดูดิ ไอ้เฮ้ย เล่นไม่ดีเลยอะ แย่แล้วตอนนี้ ไม่อยากเล่นคิวเลยแต่แม่งไม่มีคนเล่นเซอร์ ยังไม่มาเพื่อนยังไม่มา เอ้า เฮ้ยไม่ถึงเฉย ลำบากแท้ เอาไปแผลหนึ่งสาวน้อย โดนย่อใส่ว่ะ คิดว่าพี่จะไม่รู้ไต่น้องเหรอฮะมานี่ดิ คิดว่าพี่ไม่รู้ไต่น้องเหรอมานี่ดิ เครื่องกลางเสร็จว่ะ <coughs> เครื่องล่างน่าจะได้อยู่เนาะโซนล่างน่าจะง่ายกว่า แขวนสองเสร็จสอง ลำบากแท้ สตีฟยังเจ็บอยู่ครับ โอ้ยแหลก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  ลำบากแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ยโคตรลำบากเลย เรียบร้อย หนีไปไหน ลำบากลำบากว่ะ ตายยากไปแล้วด้วย โดนแล้ว ไม่ทัน ไม่ทัน สวัสดีครับน้องปอนสวัสดีน้องต้าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับโอ้วันนี้พี่ไม่ค่อยสบายนะเล่นน่าจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามเล่น ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเลย สบายมากครับ มันเลี้ยวไม่ได้ว่ะเนี่ยช็อตเนี้ย มันเลี้ยวลำบากเกิน โอ้โหแม่งไม่ชนผมนึกว่าจะชน แต่เด้ย แย่เลย โซนล่างน่าจะได้อยู่นะถ้าเราโซนข้างล่าง โอ้ยช็อตเลย มึนเลยช็อตนี้ มึนเลย ยัดเลยช็อตนี้ น่าจะโดนแผลหนึ่ง แผลหนึ่งหนุ่ม โอ้โหตายยากอีก โอ้ my god มีตายยากทุกคนเลย โคตรลำบากเลยครับช็อตนี้ โอ้ย ลำบากจัด เดี๋ยวมานะครับ โอเคครับน้องปอนได้เลยไม่มีปัญหา เขาปั่นเครื่องสายล่างแล้วอะ ไม่เครื่องนู้นปล่อยก่อน โอ้ย แม่งยังชนอีก เล่นไม่ได้เลยว่ะ เล่นไม่หนับเลย ยังไม่เซียน The Blight เลยอะ อยากเซียนเซียนกว่านี้จังเลย เล่นยากยาก เดี๋ยวเอาให้ล้มเลยครับ คิดว่าไม่เห็นแล้วน้องชาย ยังไงดีอะครับ ยังไงดีอะครับ ฮะ อุ้ย ไม่โดนเฉย ช็อตนี้ ผมยัดดีกว่า โอเค สวย งกเกิน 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 งกไม้เกิน โอเค สวย เพย์สองหรอ เพย์สองไม่แน่ใจเลยครับ โห ไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ เพย์สอง PlayStation นี่เล่นแต่ไอ้แบทบัดดี้คูด มันบั๊กอ่ะ มันบั๊กอะพี่เจ เออ เรียบร้อยช่างหมนขึ้นละ อุ้ย มีตัวนี้มีไม้ด้วยว่ะ ผมก็ลืมไปเลย หมดแล้ว มันบั๊กเนี่ย เล่นยากอะเนี่ย อย่างเงี้ยผม โอ้ย แม่งยังมีตายยากอีก เล่นลำบากจัดเลยตอนเนี้ย เรียบร้อย มานี่ ใช่ เดี๋ยวต้องไปเทียบเครื่องล่างก่อน เพราะตอนนี้เครื่องโซน เครื่องนี้ยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูเครื่องนู้นก่อนครับ สวย ยา สวยจ้า มานี่ซีนุสาวน้อยหน้ามน เป็นยังไงล่ะ นี่คือผลของการฝึก The Blight ยังไงล่ะ พี่เจ นี่คือผลของการเล่น The Blight นี่แน่ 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 ยืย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  เปล่า ชนหลายครั้งวิ่งเร็วขึ้นเหรอ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะโดดอะ อุ้ย โอ้โห ไม่โดนเฉยช็อตนี้ ว่าแล้ว ว่าแล้วว่าต้องโดด หนุ่มน้อย ผู้มี StayNarosZ เป็นไอดอล เรียบร้อย โดนหลอก ช็อตนี้ บัตรลัดขึ้น แม่งชนติด อันนี้ชนติด เครื่องน่าจะใกล้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ หลอกหลาย step เกิน คนเนี้ย ไม้ไม่มีแล้ว ตายยากไปแล้วด้วย เย้ย นี่แน่ ดึงตูดซะเลย ไม่เป็นไร เหลือสองคนเอง ผมโซนเครื่องเอาอะตาเนี้ย ไม่มีคนปั่นว่ะ อีกคนไปไหนไม่รู้น่ะ คือผมเห็นผมไปดูคลิปพวกคนที่เขาเล่น The Blight เก่งๆมา เขาบอกว่าเวลาเล่น The Blight ใช่ปะ แม่งรำคาญวะ ไอ้ bug เนี่ย คนที่เขาเล่น The Blight อ่ะเขาชนหลายๆรอบเพื่อหลอกเว้ย หลอก หลอกให้เซอร์ไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหน get ไหม หลอกให้เราไม่รู้ หลอกให้ไม่รู้ว่าเซอร์จะไปทางไหน งงที่ผมสื่อปะ โอ้โห ตายยากอีกแล้ว ตายยากเยอะชิบหายเลย ตายยากสี่คนเลยอะ เล่นยาก เล่นยากอะเนี่ย เจอตายยากหมดเลยอะ มานี่ดิ เหลือแต่เชื่อเหลือแต่เชื่ออ่ะตะขอนี้ไม่มี มันเหนื่อยนะ จริงๆ เจอตายยากเนี่ย โคตรเหนื่อยเลย แบงค์เจ้าพยู อยู่ไหนวะ อันนี้เมาส์ปกติป่ะวะ แป๊บนะ เออ นี่เมาส์ปกติ เออ ผมก็ว่าทำไมมันช้าแปลกๆ รำคาญออร่าไอ้เหลืองๆวะ เอามันออกไปทีเด้ เสียงผมเพี้ยนไหม แม่งไม่สบายตากฝนเมื่อวานป่วยเลย อย่างเซ็ง เวลา เวลาชนอ่ะ เขาบอกว่า ถ้าชนหลายๆรอบอ่ะ อย่างเงี้ย สมมติว่าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อย่างเงี้ย ปึ๊บ ชน ปึ้ง ปึ้ง แล้วก็พุ่ง คือจะทำให้เซอร์หลงเว้ย บางที เราชนครั้งหนึ่งปุ๊บ เซอร์จะหลงว่าไปซ้าย บางทีเราชนครั้งหนึ่งปุ๊บ เซอร์ไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหน เราชนปุ๊บแล้วเราเงยหน้า ชนปุ๊บแล้วเราเงยหน้า แล้วเราค่อยม้วน ถ้าเขาวิ่งมาทางซ้าย เราก็ค่อยๆม้วนมาทางซ้ายอะไรเงี้ย งงไหม งงที่ผมสื่อปะ นี่ไงก็อย่างนี้ ใช่ ประมาณนั้น ผมเห็น ผมเห็นคนที่เขาเล่นแต่ไปเก่งๆ เขาทำกันไง เออ กูก็เลยทำมั่ง <laughs> แล้วมันได้ผลด้วยเห็นปะช็อตเมื่อกี้ ส่วนใหญ่ก็ทำกันอ่ะ ผมก็เลยทำบ้างดีฝ่า โอ้ ประตูอยู่ล่างหมดเลยเหรอ สวยดิ สวยครับ อย่า อันนี้ผมจะไม่ตีผมบอกเลย ผมจะฝึก skill การพุ่งอย่างเดียว รอ ผมจะรอ ดู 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 skill การพุ่ง ที่แท้จริง อย่าโหย เอาใหม่ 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 เราจะฝึกการพุ่ง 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 เอ้ย เอ้ย เออ เรียบร้อยมานี่สิสาวน้อยหน้ามน ตายซะเถอะ ตายซะเถอะ เออผมพอเข้าใจทริคในการเล่น The Blight แล้วนะ มากขึ้น เข้าใจเรียกว่าเรียกว่าเข้าใจมากขึ้นแต่ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะ แต่ก็พอ พอเล่นได้แล้วอะ อยากจับเป็นตัวเมนเหมือนกันไอตัวเนี้ยแม่งคือผมเห็นตี้ผมเห็นคือกูอ่านชื่อกูรู้เลยกูจำชื่อได้ เขาเก่งไงกูเลยใส่แหวนม่วง add-on เขียวมาเลย <laughs> ถ้าเกิดผมไม่เอา add-on นี้มานะผมว่าผมเล่นยากอยู่อะเห็นปะเก่งๆกันทั้งนั้นเลย สวัสดีครับ